อ่ะโอ้ยเดี๋ยว5 4 3 2อ่ะท่านชายครับอันนี้เนาะ
สวัสดีครับ
กลับสวัสดีครับผม
ซีรีส์เนาะมาเป็นละครแล้วของเรายังไงครับกับแผนรักฉบับร้ายครับ
โอ้ ยตอนนี้คือ ยิ้มไม่หยุดเลยครับดีใจมากๆครับผมที่ ละคร on air แล้ว ก็คือเราอะตั้งตารอแบบว่าละคร on air
ใช
คือแบ่บที่บ้านครอบครัวผมแบบเมื่อไหร่จะ on เนี่ยเมื่อไหร่จะ on ผมบอกว่า1
เออ
ธันวาสองทุ่มสี่สิบ
เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
EP 1ผมออกประมาณ3 นาทีคือที่บ้านแบบว่าโหดีใจมาก คือแบบโอ้โหโทรมาไม่หยุดเลย
เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน เพราะว่าพ่อแม่ผมเนี่ยก็คือวันที่1 ธันวาคม สองทุ่มสี่สิบ
อ่า
ก่อนสองทุ่มสี่สิบพ่อเปิดรอเลยอ่ะ
เปิดรอเลย
คือพ่อเป๊ะมาก คือแบบบอกพ่อไม่ค่อยบ่อยนะแต่พ่อจำได้ แล้วพ่อแม่ก็คือนั่งดูยิ้มกลิ่มอยู่อย่างเงี้ย เออโอเค
มีความสุขมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นละครเรื่องแรกของพวกเราสองคนเลยที่
ใช่ครับ
on air
ทางช่อง7 HD เนาะ
ทางช่องเจ็ดใช่
พอไปสอง EP นอนเป็นไงบ้างครับพี่แบกเราได้เช็ค
เอามา2 EP แล้วครับ
feedback เฮ้ยผมไปดูในทวิตเตอร์
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยดูใน X แล้วก็ดูแฮชแท็กด้วยก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเลย แล้วก็ดูในแบบว่า TikTok ด้วย ก็จะมีแบบพี่ๆ FC แล้วก็ทุกๆคนเนาะตัดไฮไลท์ฉากที่พวกเราแบบว่า
ฉากที่พวกเรามีเรื่องกัน
เข้าซีนกัน ใช่
ในเรื่องเราต้องคู่กันตลอดต้องมีเป็นคู่ตลอด
พวกเราก็ ถามว่าคู่กันไหมตอนนี้คู่ในเรื่องคือคู่กันครับคือคู่กัน
ใช่ครับ
แล้วก็
คู่วัด
อ่า ต้องรอติดตามตอน EP ต่อไปครับ
ต้องติดตามครับ เพราะว่า EP 3 EP 4 ในอาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคารหน้านะครับ
เข้มข้นขึ้นไปใหญ่
บอกเลยว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของสารัตวายโยในเรื่องค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราจะอยู่ในแก๊งมหาลัยในแก๊งเพื่อนครับ
ใช่ ก็จะมีแก๊งเพื่อนๆด้วย
คือมันจะมีความเข้มข้นที่ต้องคอยติดตามอยู่ตลอด
ถูกต้องครับผมบอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอน
แน่นอนครับ เพราะว่าวายโยกับสารัตอะเขากัดแซะกันตั้งแต่ EP 2อะถ้าทุกคนดูอะครับผมคือ แล้วเนื้อเรื่องมันก็จะกัดแซะกันมาเรื่อยๆแต่ก็มันก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้สารัตวายโยมันอยู่ด้วยกัน มันมีเรื่องที่มันต้องคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็โอเค
เห็น ใช่ครับ ก็จะเห็นมุมมองของ อีกคนนึงมากขึ้น ก็จะเปลี่ยนและเปลี่ยนความคิดของตัวเองว่าเอ้ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะก็จะมีการเปิดใจให้กันมากขึ้น แล้วก็คุยกันแบบปกติมากขึ้นแล้วกันจากที่เห็นหน้ากันปุ๊บแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบแกแกไม่ชอบฉัน
ดึงคอเสื้อเสื้อยับหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นั่นดิ
แล้วความแตกต่างระหว่างถ่ายซีรีส์ที่เป็นแบบแนวตั้งเนาะกับละครนะครับ แล้ว
คือ ต่างครับผมต่างครับอะไรหลายๆอย่างก็เป็นมันเหมือนว่า เป็น อีกขั้นหนึ่งแล้วกันของการแสดงเพราะว่าในซีรีส์พวกเราส่วนมากเราเข้าฉากแค่สองคน
อืม
ไม่ได้มีพี่ๆนักแสดงคนอื่นเข้ามาแบบว่ามาแสดงด้วยเนาะ
ใช่
แต่ใน part ของละครเนี่ยเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อะไรแบบว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างคือเยอะขึ้น
คือแบบมุมกล้องเนี่ยคือกล้องใหญ่3ตัวมาเจาะที่เรามุมแคบมุมกว้างแล้วไม่เราแบบ คือมันตื่นกล้องตื่นกองตื่นแบบพี่ๆทุกคนนะครับผมเพราะเราแบบคิวแรกอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปคือมือสั่นเลยเวลาคุยโทรศัพท์แต่ก็ดีที่มีผู้กำกับพี่เบิร์ดเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยครับ
มี ใช่ ได้กำลังใจดีครับได้พี่ๆทีมงานที่คอยให้กำลังใจอะเนาะแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เอาใหม่ชิวๆเลย
รุ่นพี่นักแสดงเราพี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่นุ๊กเราเขามีคำแนะนำอะไร
ใช่คำแนะนำคือบอกว่า ก็จะบอกว่าเทคนิคการจำบทการอะไรยังไง คือผมเข้าฉากซีนแรกกับพี่พิงพลอยกับพี่มิก แล้วพี่พิงพลอยกับพี่มิกก็ให้คำแนะนำมาแบบว่าผมก็ถามเลยว่าเอ้ยถ้าแบบว่าผมอะมีปัญหาเรื่องการจำบทแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยพูดเร็วไป
เอาคนก็เลย
พี่มิกพี่พิงพลอยก็ให้เทคนิคมาแบบว่าค่อนข้างดีเลยแล้วผมก็เอามาปรับใช้ก็ช่วยได้จริงๆครับ ช่วยได้ดีเลย
อืม พี่มีเทคนิคอะไรบอกเราตลอดเนาะ
ใช่ครับไม่กักเลย
ใช่
อะไรนะครับ โหผมอย่างผมอะเล่นกับใครแล้วตื่นเต้นเหรอ
พี่พิงพลอยหรือมิก
พี่พิงผมว่าพี่มิกอ๋อพี่มิกเพราะว่า เป็นเข้า
ก็เขาผ่านการแสดงมาเยอะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าซีนที่ผมเข้ากับพี่มิกซีนแรกคิวแรกอ่ะจะเป็นซีนอารมณ์เลย
เอา
แล้วผมต้องโกรธพี่มิกอ่ะแล้วผมต้องเหมือนว่าตะคอกใส่พี่มิกผมว่าซีนนั้นก็รู้สึกว่า ค่อนข้างรู้สึกว่ามันยาก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงผมว่าน่าจะออกมาดีแหละ
ดีสิดีสิ
รอติดตามครับผมรอติดตาม EP 3
ดีไหมพี่ซันดูไหมเป็นไง
ดีครับดีครับเห็นฉากที่เขาแบบ โกรธและเห็นฉากที่เขาแบบเขามีความมุ่งมั่น ในของตัวละครของสารัตนะครับผมก็โอเคนี่แหละ ผู้กำกับในเรื่องนี่ความฝันเขาในเรื่องอยากเป็นผู้กำกับ
อ่า แต่เป็นมุมกับ
ติดใจเลยไหมอยากจะแบบมีละครหรือเราจะมีแบบ part เป็นซีรีส์เดิมที่เราแบบ
โอ้ถ้ามีโอกาสก็แบบไหนเราก็ลุยหมด
ลุยหมดครับผมก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่ครับ
ในภาคการแสดง
มีหรือยังสำหรับผลงานปีหน้าของเราแบบในช่วงที่เรา plan การแสดงหรืออะไรพวกนี้
plan ตอนนี้ยัง
ผลงานปีหน้าเอาจริงๆก็จะเป็นแผนรักฉบับร้ายนะครับที่ข้ามปีไปกับทุกคน
ข้ามปีไปเลย
ใช่ครับข้ามปีไปกับทุกคนก็อยากทุกคนรอดูด้วยครับเพราะว่าเราจะข้ามปีไปด้วยกันแล้วก็จะดูแผนรักฉบับร้ายไปด้วยกันครับ
อ๋อ แล้วเรื่องใหม่ๆนะครับลูกจะมีไหม
ถ้าเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆผมบอกเลยว่ารอติดตามได้เลยก็จะมีประกาศออกมา แน่นอน
ครับผม
เร็วๆนี้
อ่ะพลังแฟนคลับที่ support คู่ของเราอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะบอกขอบคุณอะไรเขาไหมแบบ
ก็
เขามาแบบ
เอาจริงๆก็ผมอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซันชายมาตั้งแต่ซีรีส์หรือก่อนซีรีส์แล้วที่มีกระแสคำว่าซันชายออกมาที่จริงก็โหลืมไม่ได้เลยก็คือแฟนคลับทุกคนที่คอยมาทักทายคอยมาแบบ
เออ
say hi กับพวกเรานะครับผมก็
ใช่ครับผม
ลืมไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซันชายด้วยนะครับ
ครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนคอยติดตามพวกเราแล้วก็รอชมผลงานใหม่ๆของพวกเราต่อไปนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากเอ็นดูซันชายด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับบ๊ายบายครับถ่ายรูปเป็นเสิร์ฟนะลูก
ไปเลยนะครับ
อ่ะกล้องพี่นะกล้องพี่นะครับพี่นะหน่อยจับมือโอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับกล้องก่อนได้เลย กล้องป้ากล้องลุง
<laughs> ชอบ
เร็วๆนั่นเป็น